กอเอ้ยกอไก่ กอไก่ในเล้า กอขวดกองเรา กอควายเข้านาก็คนกึ่งกลางก็ระกังกลางกว้าวใจกล้าจอจานใจดีโจจริงที่ดังโจจังวิ่งหนี้โซโซลามตีโจกะเจอคู่กันยิ่งโซฟานาสวมพลันปะตักมุนงันโตตานเข้ามาลองโทนางมุนโทหน้าก้าวและโตผู้เต้าเดินยองนอเดินไม่มองนอเด็กทองนี่บนต่อเต่าลังตุง เอ้ยว่าโตเต่าลังตุงโตตุงแบกคนต่อทหารอดทนโตทงคนนิยมนอนูมันควักไขว่ บ่ไม่ไม้ทับทม บ่ปลาท่าคลมพอพึ่งตำรังควักว่าทนตาน เอ้ยเออเออเอออะเอออะเอออะเออควักว่าทนตานพอบ้านวางตั้งพอวันราจังและพอทำเป่ากลางใบ ไอเกนโมมาคึกคักแล้วโยยักษ์เที่ยวใหญ่รอเรือปลายปล่อยรอลิงไต่ราวแวลงยาและโซซาลาเหียบเงาโซสือ โอ้ยหยิบใจผ้าโลจุฬา
แล้ว
โอ้โอ้อากเนืองนองโอ้ดอกอูกตาโต ไปไกลจบดีนะ
เจ้าบริที่ไปนั้น
โตหลุดที่จุนหลุดที่จุน หลุดที่ไม่จำวัด ไอ้เรื่อง